สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับต่อไปผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยมันวันศุกร์นะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 20 มกราคม พุทธศักราช 2566 นะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง True for You เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ คู่แรกนั้นก็จะเป็นเก่งสยามศิษย์บอลสกลนะครับพบกับทางด้านช้างเผือก บุรณามวยไทยพิกัดน้ำหนัก 119 ต่อ 120 ปอนด์นะครับ คู่ที่2ก็จะเป็นเด่นผาด่างแดงรถดีนะครับพบกับทางด้านเพชรอลังการคุ้งโรน้ำแข็ง พิกัดน้ำหนัก103 ปอนด์นะครับ คู่ที่3ก็จะเป็นคลาสสิกพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับคลาสสิก ลูกเจ้าแม่ใส่ทองนะครับพิกัดน้ำหนัก115 ปอนด์ กับขุนสยามไฟเตอร์มวยไทย และคู่เอกของรายการช่วงนี้ก็จะเป็นปาฏิหาริย์ ภ.หลักบุญนะครับพบกับทางด้านเพชรอ่าวไทย พิทักษ์ทางหลวงนะครับหรือเจ้าเพชรอ่าวไทยพอวิเศษยิม พิกัดน้ำหนัก131 ปอนด์นะครับ ต่อไปมาดูน้ำหนักเมื่อเช้านะครับ คู่แรกนั้นเก่งสยามเมื่อเช้ามา 121.2 ลดไป 2.2 ครับลดไปกิโลหนึ่งพอดีนะครับส่วนทางด้านช้างเผือกบุรณามวยไทยมา 120 ปอนด์ต่อพิกัด คู่ที่2เด่นผาดังแดงรถดีนะครับมา 103 ปอนด์ต่อพิกัดส่วนเพชรอลังการก็มา 103 ปอนด์ต่อพิกัด คู่ที่3คลาสสิกพุ่มพันม่วงนะครับมา 115.1 ลดไป 0.1 ส่วนขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยมา 115 ปอนด์ต่อพิกัด ปาฏิหาริย์ ภ.หลักบุญนะครับมา 130.8 ขาดไป 0.2 นะครับส่วนทางด้านเพชรอ่าวไทยมา 132.1 ลดไป 1.1 นี่เป็นน้ำหนักเมื่อเช้านะครับ ก่อนอื่นนะครับขอแนะนำเช่นเดิมนะครับ @PK24 เป็นลายพักยกระบบอัตโนมัตินะครับ เป็นแหล่งข้อมูลชั้นเยี่ยมนะครับเรทเปิดมาก่อนวันชก2 วัน 3 วัน เราเข้าไปดูนะครับไปดูข้อมูลไว้ แล้วนำมาเปรียบเทียบช่วงหลังการชั่งน้ำหนักมวยก่อนชก แล้วก็ราคาช่วงมวยชกใครเป็นต่อเป็นรองไหลไปทางไหนแล้ว เราจะได้รู้ได้เห็นด้วยตนเองครับไม่มีใครหลอกเราได้ ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลย หากไม่เข้าใจหรือติดขัดตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ 093-005-0480 ผมพร้อมที่ให้คำแนะนำ @PK24 ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ แล้วก็ ถ้าแฟนคลับอยากเข้ากลุ่มไลน์ครอบครัว @PK24 นะครับ มีข้อมูลมวยมีฟอร์มการชกมีน้ำหนักมีราคาเรท แล้วก็มีราคาสดๆจากขอบเวทีส่งให้ ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายอยากเข้าเป็นพี่น้องครอบครัวนี้ 093-005-0480 นะครับเบอร์โทรผม ทักมาได้เลยนะครับบอกว่ามีความประสงค์อยากเข้าเป็นพี่น้องร่วมชายคา ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับที่ผ่านมายังไปได้สวยและที่สำคัญฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย เราเป็นตัวแทนของครอบครัวเราจะต้องมีข้อมูล ในการจะไปหาเงินหาทองเข้ามาเลี้ยงครอบครัวนะครับ SPK24 สิ่งดีๆที่ผมแนะนำ SPK24 ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับไปมาดูราคาเรทนะครับคู่แรกนั้นเก่งสยามศิษย์บอลสกลครับพบกับช้างศึก เรทเปิดมาให้ทางด้านเก่งสยามเป็นต่อที่ 7-4 จะไหลไป 2-1 แล้วนะครับเก่งสยามเป็นต่อ 7-4 ไหลไป 2-1 เด่นผาด่างกับเพชรอลังการนะครับเด่นผาด่างเป็นต่อ 19 เด่นผาด่างเป็นต่อ 19 นะครับคู่ 2 คู่ที่ 3 คลาสสิกคุณสยามนะครับคลาสสิกเป็นต่อที่ 11-8 นะครับคลาสสิกเป็นต่อที่ 11-8 ปาฏิหาริย์กับเพชรอ่าวไทยนะครับเพชรอ่าวไทยเป็นต่อ 19 นี่เป็นราคาเรทประจำวันนี้นะครับ ต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมนะครับคู่แรกนั้นเก่งสยามศิษย์บอลสกลกับช้างศึกนะครับ คู่นี้เก่งสยามสูงยาวเข่าแหลมฝีมือดีหลากหลายนะครับส่วนช้างศึกเนี่ย ทีมงานจากบุรณามวยไทยก็รู้อยู่แล้วนะครับนักมวยจากแคมป์นี้เตะขาต่อยหมัดแรงแต่ว่าช้านิดหนึ่ง วันนี้เก่งสยามเข่าในเหนียวหนึบอาวุธรุนแรงทุกลูกต้นๆน่าจะไปก่อน ไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกล่วงหล่น น่าจะม้วนเดียวจบ แต่ว่าถ้าจะแพ้คือพลิกพลาดโดนหมัดโดนศอกโดนเตะขาล่วงหล่นก็ออกตัวบังทุนเอานะครับเข้าไปที่เก่งสยามศิษย์บอลสกลนะครับวันนี้ดีกว่า คู่ที่2นะครับเด่นผาด่างแดงรถดีกับท่านเพชรอลังการคุ้งลงน้ำแข็งครับเด่นเปิดไม้เด่นผาด่างเป็นต่อ19มวยคู่นี้ไม่ห่างนะครับ เด่นผาด่างนี่หนักแรงทุกลูกหลากหลายเช่นเดียวกันส่วนเพชรอลังการเนี่ยโอ้โหแข็งแกร่งเข่าในเหนียวหนึบ เป็นมวยที่ตัวเล็กแต่ว่าแกร่งน่าแข็งทุกลูกวันนี้เรทเปิดมาเป็นรอง หน้าลงทุนรองครับรองไปที่เพชรอลังการคุ้งลงน้ำแข็งนะครับ คู่ที่3คลาสสิกลูกเจ้าแม่ไซทองนะครับซ้อมอยู่ที่บุรีรัมย์ ตั้งมวยจากชัยภูมิครับตัวนี้ฝีมือหลากหลายนะครับอาวุธคมทุกลูกหลักเหลี่ยมดีเก๋าเกม เจอขุนสยามวันนี้ขุนสยามซ้อมอยู่ที่พอหลักบุญครับสูงยาวเข่าแหลม เดินจับเดินตีนะครับ ผมมองว่าวันนี้ เรทเปิดไม้คลาสสิกเป็นต่อกระดูกดีกว่าขุนสยามสูงยาวเดินจับเดินตีท้ายๆ ไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกล่วงหล่นท้ายๆเบียดผ่านหน้าลงทุนรองครับ รองมาที่ขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยนะครับ คู่เอกของรายการช่วงนี้นะครับเป็นปฏิหารพอหลักบุญนะครับนักชกจากอุบลเจอกับเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงนะครับ ปฏิหารเนี่ยเข้าในแข็งแกร่งหมัดหนักศอกคม โดยเฉพาะลูกศอกระยะประชิดฟันได้หนักได้แรงแต่ว่าเพชรอ่าวไทยวันนี้สูงใหญ่กระดูกการเป็นมวยใกล้เคียงกัน เพชรอ่าวไทยเนี่ย มาซ้อมอยู่เพชรยินดีทีมงานผู้จัดแล้วนะครับเข่าในแข็งแกร่งหลากหลาย สูงยาวนะครับน้ำอดน้ำทนดีวันนี้ไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกล่วงหล่น เพชรอ่าวไทยดีกว่าหน้าเสือทีมงานของผู้จัดวันนี้หน้าเสือดีกว่าชอบไปที่เพชรอ่าวไทย พอวิเศษยิมนะครับ สรุปไม่รักไม่ชอบวันนี้คู่แรกนั้นชอบไปที่เก่งสยามศิษย์บอลสกลต้นๆไปก่อน ไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกล่วงหล่น น่าจะผ่านฉลุยนะครับคู่ที่2รองไปที่เพชรอลังการคุ้งโรงน้ำแข็งเด็กตัวนี้รูปร่างเล็กแต่ว่ามีอนาคตนะครับแข็งแกร่งหลากหลายกว่า คู่ที่3ลงตัวรองไปที่ขุนสยาม ไฟเตอร์มวยไทยครับเข่าในแข็งแกร่งได้สูงได้ใหญ่ วันนี้กันหมัดบล็อกศอกดีๆน่าจะเบียดผ่านท้ายๆและคู่เอกของรายการวันนี้ชอบไปที่เพชรอ่าวไทย พอวิเศษยิม เพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงซ้อมอยู่ทีมงานผู้จัดวันนี้ น่าจะเบียดเอาชนะปาฏิหาริย์ พ.หลักบุญไปได้นะครับระวังศอก ระยะประชิดและข้อกันเข่าได้เข่าต่อเข่าเนี่ยเพชรอ่าวไทยไม่เป็นรอง ผมมองว่าบล็อกศอกบล็อกหมัดดีๆเนี่ย น่าเสือทีมงานผู้จัดน่าจะพาเข้าป้ายในท้ายนะครับ ท่านี้ก็กราบขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอดร่วมคอมเมนต์ร่วมพูดคุยกันแบบสุภาพแบบเป็นมิตรขอทุกท่านชมโชคดีร่ำรวยนะครับนำเงินนำทองกลับบ้านฝากลูกฝากเมียพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ